Rabbit Shopping เพื่อนซีตลอด 24 ชั่วโมง
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
พี่เป็นคนตาแพ้แสงง่ายนะคะ สายตาสั้นทำกิจกรรมอะไรก็ไม่สะดวกสบายนะคะ พอได้แว่น POLARYTEHD 3 in 1 ตัวนี้มาใช้ รู้สึกมีความสุขมากค่ะ กิจกรรมทุกอย่างพี่ทำได้อย่างสะดวกสบายนะคะ แว่นตา POLARYTE ตอบโจทย์มากเลยนะคะ ขอแนะนำทุกคนเลยค่ะ
กันแดด กรองแสง ขยาย ครบ จบได้ในแว่นตาอันเดียว
วันนี้ค่ะกับแว่นตา POLARYTEHD นะคะ ที่ช่วยขยายแบบ 3 in 1 กันแดด ปรับโฟกัส ชัดทุกกิจกรรม ชัดทุกการมองเห็น
ใช้ได้กับค่าสายตาโดยเฉพาะสายตาสั้นสูงสุดถึง 200 นะครับ ไม่ต้องถอดเข้าถอดออกอีกต่อไปครับ
และที่สำคัญค่ะ สามารถปรับให้เข้ากับทุกรูปหน้าของคุณได้เลยนะคะ รู้สึกว่าสวมสบายเวลาที่สวมใส่ด้วยค่ะ
มี POLARYTEHD แบบนี้นะครับ ใช้แล้วแข็งแรงทนทานใช้งานได้อย่างยาวนานด้วยครับ โอ้ไอเรามันก็เท่ซะด้วยอ่ะลี่
โอ้โห โอ้โห ทีนี้ก็ว้าวุ่นกันเลย คุณผู้ชมวันนี้นะคะ เรามีสินค้าดีๆ เอามาฝากกัน โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอา หรือว่าทุกๆคนเอาจริงๆ ควรจะมีสิ่งนี้ติดหน้าเอาไว้พี่ชาย
คือยุคนี้แบบนี้แล้วอ่ะมันต้องมีสิ่งนี้นะฮะเพื่อที่จะป้องกันอะไรต่างๆที่มันเปลี่ยนแปลงไปในสิ่งแวดล้อมในยุคปัจจุบันครับว่าจะเป็นเรื่องของฝุ่นเรื่องของควันสิ่งสกปรกความร้อนรังสีแสงแดดหรือหลายๆคนเองก็บอกว่าดูแลตัวเองดีอยู่แล้วแต่ว่าดันไปทำอาชีพที่ต้องออกไปอยู่กลางแจ้งตลอดเวลาขึ้นรถลงเรือแล้วก็ทำอะไรต่างๆที่บอกว่าเสี่ยงนะครับกับการที่สิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยนแปลงไปวันนี้เนี่ยไม่ว่าคุณจะทำงานอยู่ในบ้านหรือคุณจะอยู่นอกบ้านนะครับวันนี้ถ้าเกิดคุณมีแบบนี้ติดตาติดหน้าไว้คุณผู้ชมนะเรื่องของโรคร้าย4ต่อกับดวงตาคุณมันจะดูแลได้อย่างง่ายขึ้นว่าจะเป็นเรื่องของต้อเนื้อต้อลมต้อหินและต้อกระจกก็จะถามหาคุณช้าขึ้นครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม โอ้โห ดีมาก ๆ เลยนะคะ และที่สำคัญคือน่าเห็นใจคนที่ต้องใส่แว่นสายตาอย่างเดียวพี่ชัย บางคนสายตาสั้นและไม่มีโอกาสอะไร
อ่ะฮะ
เวลาไปท่องไปเที่ยวหรือออกกลางแจ้ง เราอยากจะใส่แว่นที่มันดูเท่ดูเก๋ดูชิคแบบนี้ กันแดดหรือว่าเป็นแฟชั่นไปเลย แต่ว่าแว่นที่ฟังก์ชันครบแบบนี้ ถ้าเราอยากได้แบบนี้ และตัดด้วยค่าสายตา ราคาสตาร์ทเริ่มต้นนะคุณผู้ชมปาไปหมื่นกว่าบาทเลยนะต้องบอกเลย
ที่ต้องบอก ว่าหมื่นกว่าบาทนี่คือประสบการณ์ส่วนตัวโดยตรงเลยพอขึ้นเลข
อืม ค่ะ
4 ปุ๊บ ระยะการมองเห็นมันจะเปลี่ยน เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนก็เปลี่ยนไปหาแว่น progressive ก็คือมี
ค่ะ
2 อย่างผสมอยู่ในเลนส์เดียวกันคือระยะการมองเห็นระยะการอ่านใกล้ๆ
จ้ะ อืม
แล้วก็ระยะไกลที่จะต้องทำให้
อือฮึ
2 เลนส์นี้มัน blend แล้วมันสามารถทำ2กิจกรรมได้ด้วย แต่วันนี้คุณผู้ชมเชื่อไหมพอมาอยู่กับ
ค่ะ
POLARYTEHD แบบนี้ ทรงสวยมีความเป็นแฟชั่นเข้าได้กับทุกรูปหน้า
ค่ะ
คุณผู้หญิงอย่างพลอยลี่ก็ใส่ได้ชัยซึ่งหน้าตี๋ๆเนี่ยพอใส่ไปปุ๊บดูเข้มขึ้นเลย
ค่ะ อืม อย่างเท่อะ
แล้วก็ดูสวยในทุกทรงจริง ๆ รวมไปถึงนะ ตัวเลนส์เนี่ยเขามีความเป็นพิเศษด้วย ก็คือเขามีการกัน
ค่ะ
UV 400 ให้ ซึ่งเป็นเลนส์ที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถมองอะไรได้อย่างปลอดภัย ยังไม่พอนะเขายังเคลือบ
ค่ะ
POLARYTEHD ซึ่งเป็นคุณภาพหลายคนบอกเคยสัมผัสกับ
ค่ะ
Polarized มาแล้ว แต่นี่เป็น Polarized แบบ HD กรองแสงตัดแสง
อืม
และทำให้เห็น วัตถุเนี่ยที่อยู่ด้านหน้าเราเนี่ยมองแบบ 3 มิติได้ชัด
อื
และเป็นเสมือนจริงได้มากจริง
ม ว้าว
ๆ นะฮะแล้วยังไม่พอยังเสริมเพิ่มไปอีกนะครับ กับเลนส์ขยายโดยเฉพาะการมองในระดับการอ่านเนี่ยสายตาสั้นเนี่ยบวก 200 นั่นคือแบบว่ามาตรฐานกำลังดีทำให้คุณมองระยะการอ่านได้ใกล้ขึ้นยังไม่พอขาแว่นเดี๋ยวลองเอาไปใช้ดูนะ
ค่ะ
พับเก็บเนี่ยหนีบกับกระเป๋าเขาติดกันตลอดเวลานี่หนีบกับหน้าอกหรือไปหนีบกับบริเวณไหนก็แล้วแต่เขาจะไม่หลุดไปไหนเพราะว่าขาเขาจะดูดกันเลยนะฮะแล้วใส่แล้วเนี่ยก็ไม่เวียนหัวทำให้วิสัยทัศน์ในการมองเห็นของคุณเนี่ยดีขึ้น
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ปกป้องสายตาคุณจากรังสีและแสงแดดอื่นๆได้มากมายเลยครับ
และที่สำคัญคือคุณผู้ชมที่พี่ชัยบอกไปผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ได้และเข้ากับทุกรูปหน้าเลยคือใส่และส่งเสริมให้คุณดูดีขึ้นด้วยนะคะเราคัดเลือกมาแล้วและที่สำคัญวันนี้ถามว่าทำไมคนที่อยู่หน้าจอนอกจากจะได้หล่อเท่แล้วนะพี่ชัยได้สวยเก๋แล้ววันนี้คุณได้ราคาที่ดีที่สุดไปด้วยค่ะเพราะว่าโปรโมชั่นของเราวันนี้คุณผู้ชมบอกเลยว่าให้ไปแบบจุกๆเลยแหละค่ะ
ครับผม
ตั้งแต่ผมได้มาใช้แว่นสายตา POLARYTEHD 3 in 1 ผมสามารถทำงานอะไรได้เลยครับ ตั้งแต่ภายนอกภายในหรือกลางแจ้ง ผมเห็นชัดมากครับ ไม่ต้องคอยสลับแว่นอีกแล้วครับ คุณภาพดี นี่ครับ
วันนี้ค่ะกับโปรโมชั่นพิเศษนะคะเฉพาะที่ Rabbit Shopping เท่านั้นค่ะกับแว่นตา POLARYTEHD นะคะช่วยขยายแบบ 3 in 1 ปกติชิ้นละ 1,990 บาทวันนี้ค่ะซื้อ 1 แถมฟรีทันทีอีก 1 ชิ้นยังไม่พอเพียงเท่านี้ค่ะพิเศษสุดๆค่ะรับเพิ่มไปอีกแบบจุใจกับซองหนัง PU เกรดพรีเมียมอีก 2 ชิ้นมูลค่า 560 บาทแล้วก็แถมเพิ่มไปด้วยค่ะสำหรับผ้าเช็ดแว่นไมโครไฟเบอร์อย่างดีสีดำล้วนอีก 2 ชิ้นมูลค่า 198 บาททั้งหมดนี้ค่ะให้คุณจ่ายแค่เพียง 999 บาทเท่านั้นย้ำเลยว่าให้จ่ายแค่ 999 บาทเท่านั้น จากราคาเต็ม 4,738 บาท วันนี้คุณได้ไปทั้งหมดถึง 6 ชิ้นเลย เพียงโทรมาที่เบอร์ 02-666-9426 หรือ add ไลน์ @Rabbit shopping หรือจะสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บริเวณหน้าจอได้เลยนะคะ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมส่งทั่วประเทศค่ะ สินค้าของเราส่งเร็วส่งไวภายใน 2-5 วัน นั่งรอรับสินค้าที่บ้านได้เลย เรามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ โอ้โห พี่ชัยต้องบอกเลยนะ
ยังไง
ตั้งแต่เพลลี่มีแว่นนี้นะ คุณผู้ชมบอกเลยว่าใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นเยอะเลย โดยเฉพาะคุณผู้ชมนะที่ต้องใส่แว่นที่มีค่าสายตา
อืม
บอกเลยว่าตัวนี้
อืม
POLARYTEHD ของเราแบบ 3 in 1 มันตอบโจทย์มากจริงๆ คือสามารถมีติดตัวไว้ พกเอาไว้ใช้ชีวิตสะดวกสบายขึ้นแน่นอนคุณผู้ชม เพราะว่าเหมือนพกแว่นทีเดียว 2 อันติดตัวไว้เลยอะพี่ชัย
ใช่แล้วโปรวันนี้ได้ไปถึง2ชิ้นวันนี้อยากให้ดูแบบนี้ฮะปกติจะเห็นชัยทำรายการเนี่ยก็จะใส่แว่นสายตานี้ซึ่งเป็นของชัยเอง
ค่ะ ใช่ ถูกต้อง
แล้วตัดมาแล้วเลนส์เนี่ยเป็น progressive เพราะชัยอายุ40กว่าแล้วสายตามีการเปลี่ยนแปลงระยะไกลต้องชัดระยะใกล้ซึ่งเป็นระยะอ่านก็ต้องโฟกัสได้ด้วยเช่นเดียวกันวันนี้เลนส์
อืม อือหือ
progressive แบบนี้มันมาขึ้นอยู่ในตาของเราตอนนี้อย่างที่ผมใส่อยู่เห็นไหมมันเป็น POLARYTEHD คุณผู้ชมนี่คือมีการขยายทั้งหมดแบบ3 in 1 ซึ่ง 3ใน1เลนเนี่ยคุณผู้ชมฮะระยะการอ่านตัวหนังสือเนี่ยว่าจะเป็นระยะใกล้ปกติเนี่ยยังอ่านได้เหมือนเดิมชัยก็ยังใช้ตัว
ค่ะ ค่ะ
POLARYTEHD เนี่ยทดแทนในเรื่องของแว่นตาตัวเดิมและยังอ่านหนังสือระยะใกล้ได้มองระยะไกลก็ยังชัดเหมาะกับคนที่สายตายาวนะครับและระยะใกล้อย่างที่บอกไปคือเขาบวกถึง200ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมั่นใจได้เลยว่าค่านี้มันเป็นค่ากลางที่คนที่มีการเปลี่ยนแปลงทางสายตาเนี่ยเขาจะอ่านหนังสือในระยะแบบนี้แหละรวมไปถึงนะเขามีความขยายให้โดยเฉพาะระยะไกลซึ่งทำให้คุณมองแล้วเห็นสิ่งต่างๆเนี่ยเหมาะสมกับสายตาในวัยของคุณด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม
คุณภาพชีวิตคุณจะดีขึ้นโดยเฉพาะการอ่านฉลากยานะ
โอ้โฮสำคัญเลย
วัย 40 กว่าเนี่ยคือวัยคุณพ่อคุณแม่แล้วถ้าเกิดเราอายุ
ค่ะ อืม
40 30 เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็ต้อง 70 แล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นเวลาอ่านฉลากยาจำเป็นที่จะต้องให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมองแล้วเห็นชัดอ่านไม่ผิดกินผิดชีวิตเปลี่ยน
ถูกต้อง อืม
ดังนั้นเนี่ยพอมามี POLARYTEHD แบบนี้ติดตาคุณพ่อคุณแม่หรือติดตาเราก็แล้วแต่เนี่ยมันปกป้องดวงตาเราจากแสงแดดจากภาวะนะครับสิ่งปกติมลภาวะต่างๆที่มันเปลี่ยนแปลงไปทำกิจกรรมต่างๆได้สะดวกมากยิ่งขึ้นแล้วก็มั่นใจว่าหน้าตาดูดีเพราะมันเป็นความแฟชั่นใส่ไว้ให้ด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม มันเป็นความแฟชั่นจริงๆ คุณผู้ชม คือจะบอกนะเพอร์ลี่เป็นคนที่ชอบซื้อแว่นกันแดดใส่มากคุณผู้ชมแต่ว่าการที่เราจะหาแว่นที่เข้ากับรูปหน้า
ครับผม
ใส่และส่งเสริมให้เราดูดี มันไม่ได้มีเยอะแยะนะพี่ชาย มันไม่มีตัวเลือกเยอะ
จริง
แต่วันนี้ทรงนี้ค่ะ บอกเลยว่าคิดมาแล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นใบหน้าแบบไหนพี่ชาย หน้าเรียวเล็ก หน้ารูปไข่ หรือว่าเป็นคนมีแก้มแบบเพอร์ลี่แบบนี้ บอกเลยว่าใส่แล้วส่งเสริมและเข้ากับทุกใบหน้าได้หมดเลย ไม่ว่าจะหน้าเล็กหน้าใหญ่ และสำคัญก็คือตัวแว่นพี่ชัยน้ำหนักเบามากๆ ไม่รู้สึกว่ากดทับ
ใช่ใช่
ไม่รู้สึกว่าใส่แล้วปวดขมับมีการกดข้างหัวนะคะ
เออ
และที่สำคัญตัวกรอบแว่นคุณผู้ชมค่ะเขาเป็นโพลีคาร์บอเนตนะคะ แข็งแรงทนทานและยืดหยุ่นได้ดีมากๆ ที่สำคัญคือแว่นตัวนี้เขาเคลือบมาถึง 8 ชั้นเลยสำหรับตัวเลนส์นะคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะเป็นกันคราบน้ำมัน
อืม
หรือว่าชั้นต่อมาค่ะเป็นชั้นฟิล์มเพิ่มความโปร่งแสง และยังมีชั้นในส่วนของการกันรอยขีดข่วนการสึกหรอ รวมไปถึงค่ะ ฟิล์มกันแสงสีน้ำเงิน ซึ่งต้องบอกเลยพี่ชาย เดี๋ยวนี้คนเราดูหน้าจอเยอะมากๆต้องมีตัวนี้เอาไว้
อืม ใช่แล้ว
ซึ่งแว่นตัวนี้ก็มีอีกเช่นเดียวกันนะคะ การป้องกันแสงสีน้ำเงินนั่นเอง หรือว่าจะเป็นพื้นผิว PC ค่ะ ป้องกันรังสี UV นะคะและแน่นอนเขาก็เพิ่มชั้นเข้าไปเนาะเกี่ยวกับการรอยขีดข่วนต่างๆ
อืม
คือรวมแล้วเนี่ยอยู่ในเลนส์นี้ถึง 8 ชั้นเลยทีเดียวค่ะ
หนึ่ง layer ของเลนส์นะครับที่พลอยลี่ได้บอกไปเมื่อสักครู่ก็คือเรื่องของการที่เป็นการป้องกัน UV 400 ครับสำหรับคนในยุคนี้จำเป็นสำหรับการดูแลสายตานะครับเดี๋ยวขออนุญาตแบบนี้ผมอยู่ที่เครื่องทำการผลิต UV ครับเดี๋ยวจะลองดูนะครับว่าเมื่อมาเทียบนะครับในเรื่องของเลนส์ POLARYTEHD นี้เขาสามารถป้องกัน UV 400 ได้จริงหรือไม่ขออนุญาตคุณผู้ชมสดๆกลางรายการแบบนี้เลยนะฮะ เห็นไหมตัวเลขขึ้นเลยว่า 400 นะแปลว่าเขาป้องกัน UV 400 ได้จริงขออนุญาตดูอีกทีหนึ่ง 1 2 3นี่ฮะ 400 พอดีเป๊ะแบบนี้ทำ2ครั้งผลขึ้นเหมือนกัน 2 ครั้งเลยนะแปลว่านี่คือ POLARYTEHD ที่ปลอดภัยสำหรับดวงตาของคุณ แล้วคุณผู้ชมฮะผมอยากจะนำเสนอเพิ่มเติมก็คือว่าตรงนี้คุณผู้ชมฮะจะเห็นว่าเขาจะมีเลนส์เล็กๆอยู่ด้านล่างคือเป็นเลนส์ที่สำหรับระยะการอ่านระยะการมองเห็นในระยะใกล้นะฮะอันนี้เขาก็สามารถจะรองรับนะครับค่าสายตาได้ถึงบวก200หรือพูดตรงๆภาษาชาวบ้านก็คือขยายได้ถึง2เท่าทำให้ระยะการอ่านของคุณนั้นชัดเจนและตัวใหญ่ขึ้นนั่นเองครับ
พี่เป็นคนตาแพ้แสงง่ายนะคะ สายตาสั้นทำกิจกรรมอะไรก็ไม่สะดวกสบายนะคะ พอได้แว่น POLARYTEHD 3 in 1 ตัวนี้มาใช้ รู้สึกมีความสุขมากค่ะ กิจกรรมทุกอย่างพี่ทำได้อย่างสะดวกสบายนะคะ แว่นตา POLARYTE ตอบโจทย์มากเลยนะคะ ขอแนะนำทุกคนเลยค่ะ
วันนี้ค่ะกับโปรโมชั่นพิเศษนะคะ เฉพาะที่ Rabbit Shopping เท่านั้นค่ะ กับแว่นตา POLARYTEHD นะคะ ช่วยขยายแบบ 3 in 1 ปกติชิ้นละ 1,990 บาท วันนี้ค่ะซื้อ 1 แถมฟรีทันทีอีก 1 ชิ้น ยังไม่พอเพียงเท่านี้ค่ะ พิเศษสุดๆค่ะ รับเพิ่มไปอีกแบบจุใจกับซองหนัง PU เกรดพรีเมียมอีก 2 ชิ้น มูลค่า 560 บาท แล้วก็แถมเพิ่มไปด้วยค่ะสำหรับผ้าเช็ดแว่นไมโครไฟเบอร์อย่างดี สีดำล้วนอีก 2 ชิ้น มูลค่า 198 บาท ทั้งหมดนี้ค่ะให้คุณจ่ายแค่เพียง 999 บาทเท่านั้น ย้ำเลยว่าให้จ่ายแค่ 999 บาทเท่านั้น จากราคาเต็ม 4,738 บาท วันนี้คุณได้ไปทั้งหมดถึง 6 ชิ้นเลย เพียงโทรมาที่เบอร์ 02-666-9426 หรือ add ไลน์ @Rabbit shopping หรือจะสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บริเวณหน้าจอได้เลยนะคะ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมส่งทั่วประเทศค่ะ สินค้าของเราส่งเร็วส่งไวภายใน 2-5 วัน นั่งรอรับสินค้าที่บ้านได้เลย เรามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ
วันนี้คุณผู้ชมครับลองเปลี่ยนนะครับมาเป็น POLARYTEHD แบบนี้ใส่ติดหน้าติดตาแบบนี้ตลอดอย่างที่ผมใส่แบบนี้นะหรือถ้าเกิดคุณผู้ชมมีปัญหาเรื่องของสายตาโดยเฉพาะค่าสายตาที่เปลี่ยนแปลงไปในวัย 40 ก็สามารถที่จะใช้ได้เพราะว่าระยะอ่านก็ดีระยะมองไกลก็ดีรวมไปถึงนะยังกันแดดนะ UV 400 ก็ใส่ไปให้แล้วก็ยังตัดแสงสีฟ้าหรือสีน้ำเงินให้ด้วยแต่ความเป็น POLARYTE ของเขามันช่วยตัดแสงและก็กรองแสงให้กับเราเนี่ยมองเห็นทุกอย่างจริงมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเขาเป็น
อืม
POLARYTE แบบ HD ไม่ใช่ POLARYTE แบบเดิมที่เราเคยรู้จักกันแปลว่ามันพรีเมียมขึ้นทุกครั้งที่เขาตัดแสงหรือกรองแสงเนี่ยมันจะเห็นภาพจริงที่เสมือน3มิติอยู่ข้างหน้าคุณเลยคุณลองดูรูปนี้ฮะรูปนี้คุณจะเห็นนักสกีอยู่หนึ่งคนกำลังเล่นสกีอยู่คนเดียว
ค่ะ อ๋อ อืม
ใส่เสื้อสีฟ้าแต่ถ้าเกิดคุณมองผ่าน
ค่ะ
POLARYTEHD แบบนี้คุณผู้ชมฮะมองไปแบบนี้เลย
ปึ้ง
นะคุณก็จะเห็นว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป
ค่ะ
เขาอยู่กับนักสกีอีกหนึ่งคน
หุยมีจริงๆด้วยพี่ชัย
เห็นว่า ซ่อนอยู่นี่คือความที่เขาตัดแล้วก็กรองแสงและทำให้คุณมองเห็นแบบสามมิติมากยิ่งขึ้นและนี่แหละครับเรามองเห็นเขาและเขาก็ขยายเพิ่มขึ้นอย่างน้อยอีก2เท่าด้วย
โอ้โห ว้าว ว้าวขนาดนี้จริงๆนะคุณผู้ชมค่ะ คือต้องบอกเลยว่าบางทีนะคนที่มีค่าสายตาสายตาสั้นสายตายาวพี่ชัย เวลาไปท่องเที่ยวอยากจะใส่แว่นเลนส์เท่ๆแบบนี้
ใช่แล้ว
อยากให้ถ่ายรูปออกมาแล้วมันชิคๆกุ๊กๆแบบนี้ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้ใส่คุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าอะไรแว่นตาหรือว่าแว่นกันแดดแฟชั่นเนี่ย ถ้าอยากได้แบบว่าฟังก์ชันครบคือได้ทั้งในค่าสายตา แล้วก็กันแดดแบบนี้ ราคาสตาร์ทนะไพลี่บอกเลย 10,000 ขึ้นไป อย่างแม่ไพลี่ตัดมาพี่ชัยพูดราคาเลยแล้วกันคนใกล้ตัว 30,000 กว่าบาท
พี่ก็โดนเนี่ยอันที่พี่ใส่ประจำเนี่ย
ใช่ไหม ถูกต้องค่ะ แต่ว่าวันนี้บอกเลยว่าดีไซน์เก๋ๆแบบนี้นะคะ จะไปอยู่บนหน้าคุณผู้ชมในราคาไม่ถึง 1,000 บาทค่ะ
ตั้งแต่ผมได้มาใช้แว่นสายตา POLARYTEHD T in 1 ผมสามารถทำงานอะไรได้เลยครับ ตั้งแต่ภายนอกภายในหรือกลางแจ้ง ผมเห็นชัดมากครับ ไม่ต้องคอยสลับแว่นอีกแล้วครับ คุณภาพดี นี่ครับ
หนึ่ง layer ของเลนส์นะครับที่พลอยลี่ได้บอกไปเมื่อสักครู่ก็คือเรื่องของการที่เป็นการป้องกัน UV 400 ครับสำหรับคนในยุคนี้จำเป็นสำหรับการดูแลสายตานะครับเดี๋ยวขออนุญาตแบบนี้ผมอยู่ที่เครื่องทำการผลิต UV ครับเดี๋ยวจะลองดูนะครับว่าเมื่อมาเทียบนะครับในเรื่องของเลนส์ POLARYTEHD นี้เขาสามารถป้องกัน UV 400 ได้จริงหรือไม่ขออนุญาตคุณผู้ชมสดๆกลางรายการแบบนี้เลยนะฮะ เห็นไหมตัวเลขขึ้นเลยว่า 400 นะแปลว่าเขาป้องกัน UV 400 ได้จริงขออนุญาตดูอีกทีหนึ่ง 1 2 3 นี่ฮะ 400 พอดีเป๊ะแบบนี้ทำ2ครั้งผลขึ้นเหมือนกัน 2 ครั้งเลยนะ แปลว่านี่คือ POLARYTEHD ที่ปลอดภัยสำหรับดวงตาของคุณ แล้วคุณผู้ชมฮะผมอยากจะนำเสนอเพิ่มเติมก็คือว่าตรงนี้คุณผู้ชมฮะจะเห็นว่าเขาจะมีเลนส์เล็ก ๆ อยู่ด้านล่าง คือเป็นเลนส์ที่สำหรับระยะการอ่าน ระยะการมองเห็นในระยะใกล้นะฮะ อันนี้เขาก็สามารถจะรองรับนะครับค่าสายตาได้ถึงบวก 200 หรือพูดตรงๆภาษาชาวบ้านก็คือขยายได้ถึง 2 เท่าทำให้ระยะการอ่านของคุณนั้นชัดเจนและตัวใหญ่ขึ้นนั่นเองครับ
วันนี้ค่ะกับโปรโมชั่นพิเศษนะคะ เฉพาะที่ Rabbit Shopping เท่านั้นค่ะ กับแว่นตา POLARYTEHD นะคะ ช่วยขยายแบบ 3 in 1 ปกติชิ้นละ 1,990 บาท วันนี้ค่ะซื้อ 1 แถมฟรีทันทีอีก 1 ชิ้น ยังไม่พอเพียงเท่านี้ค่ะ พิเศษสุดๆค่ะ รับเพิ่มไปอีกแบบจุใจกับซองหนัง PU เกรดพรีเมียมอีก 2 ชิ้น มูลค่า 560 บาท แล้วก็แถมเพิ่มไปด้วยค่ะสำหรับผ้าเช็ดแว่นไมโครไฟเบอร์อย่างดี สีดำล้วนอีก 2 ชิ้น มูลค่า 198 บาท ทั้งหมดนี้ค่ะให้คุณจ่ายแค่เพียง 999 บาทเท่านั้น ย้ำเลยว่าให้จ่ายแค่ 999 บาทเท่านั้น จากราคาเต็ม 4,738 บาท วันนี้คุณได้ไปทั้งหมดถึง 6 ชิ้นเลย เพียงโทรมาที่เบอร์ 02-666-9426 หรือ add ไลน์ @Rabbit Shopping หรือจะสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บริเวณหน้าจอได้เลยนะคะ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมส่งทั่วประเทศค่ะ สินค้าของเราส่งเร็วส่งไวภายใน 2-5 วัน นั่งรอรับสินค้าที่บ้านได้เลย เรามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ
เอาจริงๆครับคุณผู้ชมครับใครที่มีปัญหาสายตาผมเป็นคนสายตาสั้น แต่พอวัย 40 เนี่ยสายตายาวก็เข้ามาร่วมอยู่ในตาเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ต้องไปพึ่งแว่น progressive คือเอา 2 เลนส์มา blend อยู่ในเลนส์เดียวอันนี้คือสิ่งที่ผมเจอมาอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะว่าอันนี้คือผมตัดมาราคารวมกรอบหลักหมื่นครับพูดจากประสบการณ์จริงเลยราคารวมกรอบนี่คือหลักหมื่น
อันนี้ของพี่ชัยจริงๆนะคุณผู้ชม
นี่ของพี่ชัยจริงๆนะแต่พอมาเจอ POLARYTEHD ครับคุณผู้ชมครับมันเพิ่มความเป็นแฟชั่น
ค่ะ
มันเพิ่มความที่เขากันแดดให้ ดังนั้นเนี่ยคนสายตาสั้นเจอมาทั้งชีวิตเหมือนผมคือ อยากใส่แว่นตากันแดด แต่พอใส่แว่นตากันแดดแล้วมันเบลอ มันมัว มันมองตรงไหนก็ไม่ชัด แต่วันนี้คุณเชื่อไหม
ค่ะ
ค่าสายตาคุณยังชัดอยู่มองใกล้คุณอ่านได้ มองไกลก็ชัดโฟกัสให้ ขยายเพิ่มอย่างน้อย 2 เท่า แล้วรวมไปถึงเขากันแดดคุณใส่แว่นเป็นแฟชั่นแบบนี้ได้เลย ไม่รบกวนสายตาคุณนะครับแล้วก็เป็นความเป็นแฟชั่นแบบนี้อยู่กับหน้าทรงไหนก็ได้ หรือเอาจริงนะ คุณต่อให้คุณเป็นคนสายตาปกติ
อืม
สายตาปกติ
ค่ะ
ก็สามารถซื้อแบบนี้เป็นชิคๆคูลๆใส่ไปกันแดดว่าเขามี
อ่า
UV ถึง 400 ที่ตัดให้
ค่ะ
แล้วเพิ่มความเป็น POLARYTEHD ที่ทำให้คุณกรองแสงตัดแสงและมองเห็นวัตถุได้ชัดแบบ 3 มิติเลยครับ
ใช่แล้วค่ะนี่พูดถึงประโยชน์อยู่นะคุณผู้ชมค่ะว่าเขาไม่ใช่แค่ดีไซน์ที่สวยเก๋แต่มากไปด้วยคุณสมบัติคุณผู้ชมค่ะคือเอาจริงๆนะมันตอบโจทย์จริงๆและมีอันเดียวเนี่ยครบเลยทุกฟังก์ชันจริงๆคุณผู้ชมและที่สำคัญพี่ชัยหน้าเรียวเล็กใส่ละเท่แต่พอลลี่เป็นคนมีแก้มคุณผู้ชมบอกว่าโอ้โหมีแก้มเหมือนพอลลี่เลยอะหาแว่นใส่ยากมันเข้าได้กับทุกรูปหน้าหรือเปล่าคุณผู้ชมดูเอาแล้วกันว่าใส่แล้วมันออกมาเท่แล้วมันส่งเสริมใบหน้าของเราให้ดูดีและเป็นแว่นแฟชั่นที่เอาจริงๆนะถ้าวางไว้ในรถพี่ชัย
ครับผม จริง อ่ะฮะ
สามีเอาไปใส่ก็ได้ภรรยาใส่ก็ได้คือมันเข้าได้กับทุกรูปหน้าและทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงเลยและที่สำคัญคือเวลาที่สวมใส่สบายมากก้านก็ไม่บีบไม่มีน้ำหนักที่เยอะและสามารถใส่ได้ยาวนานเพราะว่าเราคัดเลือกมาให้แล้วค่ะ
ได้ คือมันเป็นความแข็งแรงครับที่เป็นโพลีคาร์บอเนตนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าชื่อเนี่ยไม่เคยทำให้ใครผิดหวังพอมาถูกออกแบบให้มาเป็นกรอบให้มาเป็นขาแว่นแบบนี้คุณผู้ชมเขาเกิดความแข็งแรงแล้วก็ที่สำคัญคือเนี่ยดูรอบตัวแล้วเขามีความเป็นแฟชั่นที่เข้าอยู่กับทุกรูปหน้าได้ใช้หน้าตี๋ๆอ่ะแต่พอใส่ไปปุ๊บก็ดูเข้มขึ้นนะฮะและที่ชอบมากกว่านั้นก็คือว่าน้ำหนักเขาอ่ะไม่กดหน้า
ค่ะ ค่ะ ใช
คือมัน่ไม่หนักไม่เบาจนเกินไปนะเพราะมันอยู่พอดีกับหน้าของคุณแต่ที่ชอบที่สุดคืออะไรรู้ป่ะคนใส่แว่นจะรู้ก็คือปัญหาเรื่องของการจัดเก็บบางทีอ่ะคุณอยากจะถอดออกในบางขณะเนี่ยคุณนะคุณลองดูแต่มันมักจะหล่นจากกระเป๋าเสื้อหล่นจากเนี่ยบริเวณรังดุมที่คุณใส่แต่คุณลองดูฮะเขาเพิ่มเนี่ยเป็นตัวแม่เหล็ก
ทำไมอ่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ แมกเนตมาให้เลย
แมกเนตอยู่ทั้งสองขาเลยเวลาคุณพับติดกัน เนี่ย
มันดูดเลย
มันจะดูดเลยเพราะฉะนั้นคุณจะดึงออกเนี่ยมันจะต้องใช้แรงนิดนึงหรือเอาจริงๆนะคุณเวลาคุณเหน็บจริงๆอ่ะคุณก็จะเหน็บที่กระเป๋าแบบนี้
ค่ะ
คุณก็จะเหน็บลงไปปุ๊บขาก็จะหนีบกันเห็นปะ
อ๋อ
คุณก็จะดึงออกยากขึ้นหรือปราบเซียนเลยปราบเซียนเลยนะคุณก็ไปหนีบไว้กับตรงกระดุมของคุณแบบนี้นะแบบนี้ปั๊บคุณหนีบเลย ขออนุญาตเต้นให้ดูแบบนี้เลย
พี่ชัย พี่ชัย
มันก็ไม่หลุดไปไหนเห็นป่ะนี่คือความออกแบบความเป็นแฟชั่นน่ะดังนั้นจึงต้องมีติดหน้าคุณแล้วตอนนี้เพราะวันนี้โปรดีมากเลยคุณผู้ชม่ฮะ
โอ้ยมันล็อกได้มันเก๋ อะ ใช คุณผู้ชมคือคิดมาให้ทุกฟังก์ชันแล้วไม่ใช่แค่ใส่เลิศนะจัดเก็บก็เลิศอย่างที่พี่ชัยโชว์ไปแล้ววันนี้คุณได้ไปถึง6ชิ้น6ชิ้นนี้ให้ไปเลยคุณผู้ชมจริงๆนะเป็นแว่นตาที่เอาจริงๆถ้าหายไม่ต้องร้องไห้เลยเพราะว่าคุณเอาไปวางไว้ตามจุดที่คุณจะใช้ได้เลยค่ะวันนี้นะเพราะอะไรไม่ว่าจะเป็นแบ่งไว้ใช้ในห้องนอนเนาะห้องนั่งเล่นในรถในห้องน้ำหรือว่าออกไปในห้องพงห้องพักคุณผู้ชมค่ะไว้ทุกที่ได้เลยและใช้ได้กับทุกคนในครอบครัวเพราะวันนี้6ชิ้นที่ได้ไปพี่ชัยคุ้มค่ามากๆเพราะจ่ายไม่ถึง
ถูก ครับผม
1,000 บาทอะคุณผู้ชม
ใช่แล้วฮะแล้ววันนี้นะครับใครที่โทรทันก่อนรายการจบนะของแถมเนี่ยเราจัดให้อย่างเต็มที่มากๆเพราะว่าของแถมใช้ควบคู่กันกับการที่คุณจะจัดดูแล รักษาแว่น POLARYTEHD ชุดนี้เพราะว่าอันดับแรกคือเราแถมเป็นซองหนัง
ค่ะ
PU เกรดพรีเมียมเลยนะคุณผู้ชมลองดูเห็นไหม
อย่างดีค่ะ
อันเนี้ย เราใส่แว่นอยู่ข้างในมันจะดูป่องโป่งโป่งพองๆหน่อยแต่ว่าเนี่ยคือคุณผู้ชมฮะเขาดูสวยแล้วก็เหมาะสำหรับการจัดเก็บมากๆเราแถมอันนี้ให้ไปถึง2ชิ้นด้วยกันคุณผู้ชมและในชุดของเขา2ชิ้นเนี่ย560
ค่ะ
บาทต่อ2ชิ้นนี้นะยังไม่พอยังมีผ้าไมโครไฟเบอร์ผ้าไมโครไฟเบอร์สีดำแบบนี้เห็นไหมนี่คือตัวแว่นที่ได้ไปนะผ้าไมโครไฟเบอร์ก็แถมไปให้อีก1ชิ้นคุณจะเช็ดแว่นตอนไหนยังไงก็ได้เขาก็จะสดใสให้คุณตลอดเวลาอันนี้สีดำ2ชิ้นเนี่ยแถมไปให้อีก198
นี่
บาทด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้จัดไปให้ถึง6ชิ้นตามที่พอลลี่ได้บอกไปเลย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะคือทั้งหมดนี้ให้คุณผู้ชมไปเลยนะคะในราคาแค่999 บาทคุณผู้ชมบอกเลยว่าวันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาและใส่แล้วเท่และสวยและชิคและดูดีที่สำคัญวันนี้สบายกระเป๋าและตอบโจทย์แน่นอนวันนี้พี่ชัยมาพูดถึงประสบการณ์ตัวเองเลยสำหรับคนที่เขาใส่แว่นอยู่แล้วแต่วันนี้ไม่ว่าจะมีค่าสายตาหรือว่าเป็นคนสายตาปกติก็สามารถใส่แว่นตัวนี้ได้ค่ะ
ครับผม กันแดดกรองแสงขยายครบจบได้ในแว่นตาอันเดียว
วันนี้ค่ะกับแว่นตา POLARYTEHD นะคะที่ช่วยขยายแบบ 3 in 1 กันแดดปรับโฟกัสชัดทุกกิจกรรมชัดทุกการมองเห็น
ใช้ได้กับค่าสายตาโดยเฉพาะสายตาสั้นสูงสุดถึง200นะครับไม่ต้องถอดเข้าถอดออกอีกต่อไปครับ
และที่สำคัญค่ะสามารถปรับให้เข้ากับทุกรูปหน้าของคุณได้เลยนะคะรู้สึกว่าสวมสบายเวลาที่สวมใส่ด้วยค่ะ
มี POLARYTEHD แบบนี้นะครับใช้แล้วแข็งแรงทนทานใช้งานได้อย่างยาวนานด้วยครับ
วันนี้ค่ะกับโปรโมชั่นพิเศษนะคะเฉพาะที่ Rabbit Shopping เท่านั้นค่ะกับแว่นตา POLARYTEHD นะคะช่วยขยายแบบ 3 in 1 ปกติชิ้นละ 1,990 บาทวันนี้ค่ะซื้อ 1 แถมฟรีทันทีอีก 1 ชิ้นยังไม่พอเพียงเท่านี้ค่ะพิเศษสุดๆค่ะรับเพิ่มไปอีกแบบจุใจกับซองหนัง PU เกรดพรีเมียมอีก 2 ชิ้นมูลค่า 560 บาทแล้วก็แถมเพิ่มไปด้วยค่ะสำหรับผ้าเช็ดแว่นไมโครไฟเบอร์อย่างดีสีดำล้วนอีก 2 ชิ้นมูลค่า 198 บาททั้งหมดนี้ค่ะให้คุณจ่ายแค่เพียง 999 บาทเท่านั้น ย้ำเลยว่าให้จ่ายแค่ 999 บาทเท่านั้น จากราคาเต็ม 4,738 บาท วันนี้คุณได้ไปทั้งหมดถึง 6 ชิ้นเลย เพียงโทรมาที่เบอร์ 02 666 9426 หรือ add ไลน์ @Rabbit shopping หรือจะสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บริเวณหน้าจอได้เลยนะคะ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมส่งทั่วประเทศค่ะ สินค้าของเราส่งเร็วส่งไวภายใน 2-5 วัน นั่งรอรับสินค้าที่บ้านได้เลย เรามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ